ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแนะนำการขึ้นทรงรองทรงกลางนะครับ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับว่ารองทรงกลางเนี่ย ก็จะใช้หวีบางนะครับวันนี้จะใช้หวีบาง อันดับแรกเราก็ ตวัด เหมือนเดิมนะครับ ช่วงตีนผมนะครับตวัดข้อมือแล้วก็ใช้หวีบางเก็บรายละเอียด ช่วงนี้ก็จะมีแต่รองทรงกับทรงนักเรียนนะครับ ยังไม่มีทรงอื่นที่ว่า ทรงแปลกใหม่หรือว่าทรงวัยรุ่นนะครับตอนนี้ก็ดูรองทรง กลางรองทรงต่ำรองทรงสูงแล้วก็ทรงนักเรียนนะครับ ก็จะมีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งจะเริ่ม ฝึกเรียนตัดผมนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับการ ใช้เครื่องมือต่างๆ ใช้หวี เล็กหวีใหญ่หวีซอย ปัตเตอร์เลียน ฟันเฟดหรือว่าฟันธรรมดาหรือว่าลองเบอร์ไหม ก็ให้เพื่อนๆไปดูเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาทำคลิปแบ่งปันนะครับ ก็แต่ละคนก็จะมีเทคนิคเป็นของตัวเอง สุดท้ายงานออกมาก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับเพราะว่า จุดจบก็คือรองทรงก็คือรองทรงครับจะเป็นทรงอื่นไม่ได้ทรงนักเรียนก็เป็นทรงนักเรียนอยู่นั่นนะครับ แต่วิธีการขึ้นทรง มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนขึ้นข้างขึ้น หลังอย่างนี้ขึ้นด้านหลังก่อนครับขึ้นตรงท้ายทอยไปก่อนครับขึ้นทรงรองทรงกลาง ดูอย่างนี้อาจจะเป็นคล้ายรองทรงสูงนะครับแต่ไม่สูงนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนจบนะครับ ถ้าสูงมันต้องขึ้นไปอีกครับ ถ้าสูงก็จะต้องนู่นแล้วครับหลังหู หลังหูหลังบนใบหูนะครับเป็นรองทรงสูงอันนี้เป็นรองทรงกลางนะครับ ก็เก็บรายละเอียดด้วยหวีบางหรือว่าหวีเล็กนะครับ ช่วงที่หยุดไปก็จังหวะที่ว่าคุยกับลูกค้านะครับเราก็ ต้องมีปฏิสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์กับลูกค้านะครับลูกค้าคุยมาแล้วก็คุยไปตอบโต้กันไปมา ไอ้ไม่คุยเลยหรือก็มันก็ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเกรงว่าเอ๊ะช่างเป็นไรไม่พูดไม่จา โมโหอะไรมาหรือเปล่ามันก็ หลายสิ่งหลายแนวนะครับการทำงานด้านการบริการ เราก็ต้องดูท่าทีของลูกค้าถ้าลูกค้าชอบคุยก็คุยคุยไปกับเขาครับ แต่ถ้าเราถามคำลูกค้าตอบคำก็แสดงว่าเขา ไม่ค่อยชอบพูดชอบคุยก็จะนั่งหลับตา ให้เราทำงานแบบสบายๆนะครับบางคน งานด้านการบริการก็ต้องมีความอดทนและ พินิจพิจารณาครับ ต้องใช้ทักษะใช้ฝีมือ ก็จะ อิเละเกะกะ วูบเข้าวูบออกนะครับ ต้องหันกล้องให้ พยายามที่จะให้เพื่อนๆได้เห็น เหลี่ยมเห็นมุม ที่ว่าวางหวีวางปัตเตอร์เลียนนะครับ ว่าทำแบบไหน อันนี้ก็จะไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะต้องยกข้อศอกให้พ้นหน้ากล้องนะครับ มือที่จับหวีนะครับเนี่ย จริงๆจะเร็วกว่านี้แล้วก็ คล่องกว่านี้ครับ อันนี้ยกข้อศอกขึ้น ไม่ให้กล้องไม่ให้ศอกบังหน้ากล้องครับ จะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นความชัดเจนที่ว่าการ การทำงานครับ การใช้หวีใช้ปัตเตอร์เลียนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดคอมเมนต์กด Subscribe นะครับ ก็จะมี แนวทางมาให้ดู แบ่งปัน เพื่อนๆมือใหม่พี่ๆน้องๆที่ว่า สนใจในอาชีพนี้นะครับ ดูแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างนำไปเป็นแนวทาง การทำงานเริ่มต้นอย่างไร เริ่มการ วางหวีการขึ้นทรงแบบไหนก็ ดูพินิจพิจารณาให้ละเอียดลึกซึ้งแล้วก็ลงมือทำนะครับ เพราะถ้าเราได้แต่ดูมันก็จะไม่เป็นครับ เราต้องทำด้วย สิ่งสำคัญก็ถ้าเรามั่นใจตัวเราก็เราก็ไปซื้อ เครื่องมือนะครับ ปัจจุบันนี้เครื่องมือก็ไม่แพงนะครับ ปัตเตอร์เลียนก็ตัวละ สองร้อยกว่าบาท ชุดกรรไกร กรรไกรซอยก็คู่นึงก็ร้อยกว่าบาทครับ เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วก็ดีซะด้วยครับ คม มีเพื่อนๆ ที่ผู้ติดตามท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าให้รีวิวปัตเตอร์เลียนตัวที่ใช้หน่อย ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ มัน มันจำยี่ห้อไม่ได้ น่าจะเป็นยี่ห้อไอ้ ยี่ห้อเคมายนะครับ เป็นของ เคมายก็รู้นะก็เป็นของเพื่อนบ้าน เป็น ของจีนนะพูดง่ายๆ แต่เขาก็ใช้ดีนะครับ คม คมนานคมทนก็ด้วยครับ เป็นฟันสแตนเลส ท่านบอกว่าให้รีวิวปัตเตอร์เลียนให้ดูหน่อยก็ยังไม่ได้รีวิวครับ แต่ก็ใช้ตัวนี้ตลอดเลย ตั้งแต่ ท่านเขามาติดตามผมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ จะ รีวิวให้ดูปัตเตอร์เลียนที่ใช้นะครับ มันตัวหนังสือที่ติดอยู่กับปัตเตอร์เลียนก็ไม่มีครับ มันหายหมด มันหลุดหาย ก็จำได้คร่าวๆว่าจะเป็นเคมายนะครับ ใช้ดีครับ ไม่ว่ารุ่นไหนของ เค ไม ก็ทำมาพัฒนา ความคมได้ทุก ทุกรุ่นทุกแบบนะครับของเขาความคม ก็นี่นะครับ ตามนี้ครับ จัดไปเลยครับเนี่ย พยายามจะหันเหลี่ยมหันมุมให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆว่า ในการวางหวีการแนบหวีการ เนี่ยครับ ค่อยๆทำช้าๆ สำหรับมือใหม่ก็ตามนี้นะครับ ค่อยๆทำแบบนี้นะครับ เรามือใหม่จะทำแบบ เร็วๆเหมือนกับช่างที่เขาชำนาญแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ยากครับ ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปแล้วก็ดูไปว่ามันมันคล้ายไหม มันคล้ายกับช่างเขาที่เขาแบ่งปันไหม ถ้ามันคล้าย หรือมันขึ้นทรงได้แบบนี้มันก็โอเค ถือว่าผ่านครับจบแล้วก็แล้วก็ คนเรามันจะเก่งทีเดียวเราเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ จะมา ตัดสวยขาวนวลกลืนเนียนมันเป็นไม่ได้ มันต้อง เป็นขอบบ้าง มันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราตัด มือใหม่ อย่างเราไปเป็นลูกน้องเขาเจ้าของร้านก็ไม่ว่าครับ เพราะเรามือใหม่เราได้ขนาดนี้แล้วก็โอเคแล้วครับ แล้วความเก่งมันจะค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ประสบการณ์ ก็จะมา หาเราอยู่ตลอด ในขณะที่เราทำงานนะครับ เหมือนกับที่เราขับรถนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นงานที่เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เหมือนเราขับรถประสบการณ์มันก็สอนเราทุก ช่วงระยะเวลาถนนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ